ผิวหน้าเรากระชับเต่งตึงเหมือนกลับไปเป็นสาวอีกครั้งได้
นี่คือหน้าสดของคนที่อายุจะห้าสิบแล้วนะคะ ให้ดูชัดๆนะ
ตัวเดียวจบเลย บำรุงด้วย Kelly Cream สองเวลาเช้าเย็น
ใครที่ได้ใช้ Kelly Cream นะ แล้วมีริ้วรอยเยอะๆ ปัญหาหน้าหนักๆนะ คุณต้องชอบ
มันมีอยู่ช่วงนึงเหมือนคนโดนของ
อยากจะให้ดูผิวหน้าของน้ำช่วงที่เคยมีปัญหาจริงๆเลยค่ะ ลองไปดูนะคะ
รอยเหี่ยวรอยอะไรนี่มันจะเห็นชัดหมดเลย
ริ้วรอยตรงหน้าผากนะคะ เป็นเส้นเส้นเส้นเลย พอเราส่องกระจกแบบ เฮ้ยทำไมเราหน้าดูแก่ขนาดเนี้ย
แต่เราจะทำยังไงล่ะคะ เราจะยอมแก่ยอมให้ผิวหย่อนคล้อยเหรอ อืม ไม่มีทางค่ะ
Kelly Cream
กระปุกเดียวตอบโจทย์ทุกสิ่งอย่างมาแก้ไขปัญหาให้คุณได้โดยที่ตรงจุด
มีปัญหาตรงไหนก็ตบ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 
ย้ำๆเหรอคะ
ใช่ค่ะ เน้นๆน้ำๆอยู่
ก็ตบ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 เข้าไป โอ้โห นี่ซึมเร็วแล้วก็ไม่เหนียวเนอะหนะด้วย ใช้ตัวนี้เป็นประจำ เดือนเดียวเดือนแรกก็เห็นผลแล้วนะคะ
สวยใสผิวหน้าเต่งตึงดูอ่อนกว่าวัยโหน้ำ love มาก ผิวหน้าเรานั้นย้อนวัยได้จริงๆค่ะ เทียบกับวันแรกที่ใช้เนี่ย โอ้โห มันเห็นความแตกต่างชัดเจนมากเลยค่ะ
ใช้ Kelly Cream คืนแรกเราก็นอน ตื่นเช้ามา เราล้างหน้าเราดูกระจกเรานั่งมองเราแบบ เฮ้ยทำไมหน้าเราอิ่มขนาดนี้ แลดูแบบชุ่มชื้นแลดูอิ่มน้ำคือมันดูวาวมากเลยจนเราแบบเฮ้ยหน้าเราเหรอเฮ้ยคืนเดียวนะ มันขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
ล้างหน้าอีกรอบมาดูใหม่ก็ยังได้ผลลัพธ์แบบนั้นรอยใต้ตรงใต้ตาที่เราเคยมีอยู่
อืม
มันไม่ดูคล้ำแล้ว มันดูสว่างกระจ่างใสขึ้นริ้วรอยหางตาที่มันเป็นเส้นเรา happy มาก
อืม
อยากจบทุกปัญหาผิวของวัย สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ อย่างเราๆ ควรเลือกใช้ Kelly Cream ค่ะ ดีจริง ท้าให้ลอง
เรื่องผิวหน้าเรากล้ารับประกัน โทรเลย ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หรือทักไลน์ at Kelly Cream